รอบแรก14เท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
ผมมองอยู่14
อันนี้ครับ เดี๋ยวก๊อฟ KO กำลังปล่อยนี้ครับ
ก๊อฟ KO Limited สิริทิพย์ซอยใหญ่พระราม8 เยอะเยอะไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เจ้ากอล์ฟครับกอล์ฟ KO ครับ Limited สิริทิพย์ซอยใหญ่พระราม8ธนบุรี
มันเยอะจังวะ จริงๆ option ถ่าย
ดู option เลยฮะที่ชาร์จดิจิตอล
บาทแสนบาท
โอ้โห มีไฟนะฮะ
มีไฟ
ดูกันสักนิดนึงครับ
ตัวใหม่ล่าสุด World Champ
ใหม่ล่าสุดครับ World Champion World Champion ครับ ปูซ่าครับเวอร์ชัน3ครับ
เวอร์ชันล่าสุด
เวอร์ชันสุดล่าสุดครับ ดูรางถ่านครับ
โอ้โห อย่าแข่ง
มีพัดลมครับ มีพัดลมควบคู่ครับ แล้วก็ switching หรือ power supply
power supply Kevlar
มีซีนอนในตัวครับ นะฮะตัวนี้เป็นตัวเต้นครับ Type R ปี 2009
แปดนะ
มันเอาก็9.0ลงนะ มึงเอาขึ้นนะ
ง่ายไม่ ก็ไม่ต้องมีใคร ไม่ต้องมีใครได้เสียหลุดออกไปเลย
มาสารภาพ20เดินมาสารภาพด้วย ใกล้เคียงใกล้เคียงปลายตก ไอ้อ๊อฟไอ้ก๊อฟแดก 9.7อยากเจ็บก็ต้องจัด โอ้โห ขาตัวเอง ไม่เป็นไร
โอเค มาแรกพอดี
ฮะ
เฮ้ย น้องถามด้วยเลยนะ
ฮะ